อันยองอาเซโยพบกับ channel ทางโยคิดกินทุกวันนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox เรามาอยู่ <coughs> หน้า map นี้นะขออภัยกับเสียงนะ พอดีเพิ่งตื่น แล้วก็สะดุ้งไม่พอ พอนึกขึ้นได้ว่าวันนี้ต้องดูลิเก คณะสอนรามน้ำเพชร <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะแล้วก็ลืมอัดลืมแบบตื่นมาอัดของอัดคลิปอะไรอย่างนี้ ลืมได้ไง <laughs> ไม่โอ้ย ลืมอะไร เขาเริ่มแล้ว เขาเริ่มแต่งตัวแล้วนะ นั้นเรา ขอ อันนี้แป๊บหนึ่งนะ โอเค พอดีปิดอันนี้นิดนึง โอ้โห เพิ่มอันนี้คุณภาพ อันนี้ดู ว่าเขาไอ้นี่เดี๋ยวขอทำการทำไอ้นี่แป๊บนึงค่ะนะ เดี๋ยวฟังเสียง ดนตรีไทยไลฟ์สดในเฟซไปก่อนนะ เดี๋ยวขอทำการ ไอ อันนี้ให้ไอตรงนั้นให้เสร็จก่อนนะฮะ
จริงเหรอ เนี่ยของใครเนี่ย ของใครเนี่ย
แป๊บนึงนะ เราขอไม่พูดสักนิดนึงนะเราฟังดนตรี จากไลฟ์สดนะฮะ ไลฟ์สดของ ทีมงาน อีกคนในทีมงานคณะสอนรามน้ำเพชรนะฮะ เราขอ เปิดดนตรี ขณะที่เราอัดคลิปอยู่ตอนนี้มี เราต้องบอกน้องไปนะคะ เราจะบอกเลยนะว่าตอนนี้เราอัดคลิปอยู่ <laughs> น้องก็ถามว่าพี่ว่างไหม นั่นน้องทัก Messenger มาแล้วนะอีกเครื่อง เราก็บอกว่าตอนนี้อัดคลิปอยู่ เราขอไม่พูดอะไรมากนะ เราขอเปิดเสียงดนตรีแล้วกัน
ยังลูก เกียนหัวอยู่ เกียนหัวอยู่เกียนหัวอยู่ ผู้หญิงลำล้วนได้ปะวะต้องมีผู้ชายด้วยใช่ต้องมีผู้ชายด้วยใช่ไหม ผู้ชายคนหนึ่งก็ได้ไหม ฮะ สองคน อันกำลังคาด เสร็จแล้วอ่ะ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปรำก่อน ใช่ค่ะออกฉากสองเดี๋ยว ออกฉากสองไง ออกไวอ่ะ แต่งแบบนี้สวยมากพี่หรอพี่ ไม่ใช่แนวอ่ะมันหวานไปอ่ะ ต้องใส่แมสป่ะวะ ต้องสี พี่หนูแต่งแบบนี้สวยมากแสดงพี่ชอบแบบหวานๆกันเหรอ ชอบสาวหวานเหรอเนี่ย เดี๋ยวก็โอ้โหน้อง น้องเพิ่งจะเขียนคิ้วเอง น้องเพิ่งจะเขียนคิ้วเอง ใส่สบายด้วยเหรอ รำหน้าศพไงก็ใส่สบายสีได้ รอรำด้วยเหรอ ตัวเสร็จแล้วตัวเสร็จแล้ว เฮ้ยพี่ใส่นี่สิเว้ย เฮ้ยเอ้ยอย่าทับเดี๋ยวกระจกแตกเฟลไม่ได้ลูก เออไม่ได้ลูกไม่ทับกระจก สวยไปอีกแบบ ก็แต่ว่ามันอ่ะ จะไปรำแล้วเนี่ย โอ้ก่อน ไม่มีใครสวยกับผู้ชายอ่ะ ได้ พี่ เดี๋ยวพี่ไอได้ป่าวะ พี่ไอฝากหน้ามาดิแป๊บนึงวันนี้วันนึงแป๊บนึงเบาๆก็ได้ ไม่ต้องหนักหน้าก็ได้นะ ไม่ต้องหนักหน้า กิมตัวสองคนอะเสร็จอะ แบบนี้สวยจริงเหรอ เป็นของพี่ทอดมาขายเปล่าไม่ได้ขายเอ้ยก็แค่นี้น้องไม่ต้องติดอะไรแล้วอะ เอาหน้าล้นๆเนี่ยแหละ อ๋อโอนเงินไปแล้วอ่านแชทด้วยค่ะยังค่ะยังไม่ได้อ่านต้องรอหมดฉากหรือว่าลิเกเลิกก่อนจะตอบทีเดียวเลยค่ะพี่ทิ้งแชทไว้เลยพี่โอนเงินแล้วพี่กรอกชื่อที่อยู่แล้วทิ้งแชทไว้เลยค่ะเดี๋ยวถ้าหมดฉากหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยแต่งหน้าสวยด้วยดูดิ ตาเนียนด้วย ลำ ใช่ไหม นี่นะคะวันนี้ไม่ต้องใส่แรงหน้าเนาะ ต้องใส่ไหม ล้นๆนะเนาะ ไม่ไหว วันนี้สวยมากจริงอ่ะ มงของน้องพลอยค่ะหนูเป็นถามว่าหนูชอบไหมหนูไม่ใช่สไตล์หนูไง หนึ่งคืนราคาเท่าไหร่แสนกว่า เอากี่คนนะผู้ชายเสร็จหลายคนเหมือนกันนั่นน่ะ ผู้ชายกี่คนสามนะ เขาพัด หญิงห้าชายสี่ลำถวายมือก่อนแล้วก็ พยายามมอนทีหลัง ห้าคู่มันแม่ นี่ไงเนี่ยหนึ่งสองอันสาม สี่ เรื่องเลยอันเรื่องตัวอะไรเนี่ยเอาไป ข้อเป็นยาว ไม่รู้แต่งหน้าเนียนมากเลย เนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ยุ่งมันจะสวยกว่านี้ ชอบมาก ยังไม่เสร็จเลย ช้ามาก ช้า กระท้อนแจกไปหรือยัง กระท้อนเดี๋ยวไป ดูที่ ตองนวลไปไหนวะตองสีไปไหนละ เดี๋ยวหนูดูให้เดี๋ยวว่าฟังให้กระท้อนไปหรือยัง พี่ปัดไปไหนวะ พี่ปัดเป็นคนถือมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เออ ฮะ พี่จะไปรำอ่ะ ไอ้ตองสี ลงไหนอ่ะ อ่ะได้หมดละถ้าได้ไปลงมันต้องผ่าร้านค้าเด็ก ตองสี หนูยกกระท้อนไปไหนลูกหนูเห็นกระท้อนปะกระท้อนอะกระท้อนที่เป็น3กล่องอะวางไว้ตรงไหน ฮะ ของเฮนกล่องหนึ่ง ของนสากล่องหนึ่งแล้วก็ของปอยกล่องหนึ่ง ของนสากล่องหนึ่งแล้วก็ของน้องปอยกล่องหนึ่งเออโอเค พ่อดูเป็นคนใจเย็นเย็นเกินอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่แล้วหนูจะไปรำแล้วพี่ ขอบคุณนะคะ ได้ รำถวายมือก่อนแล้วเดี๋ยวไปรำพี่อัน ครับ ของน้าสาวชุดหนึ่ง ของน้องปอยชุดหนึ่งของน้องเฮนชุดหนึ่งลูก ค่ะ
เรามานี่ลุยกันต่อ แป๊บนึงนะ สงสัยมันเข้ามา แป๊บนึงนะ โอเค เรากลับมาต่อนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ เราถูกเน็ตแกงนะฮะ เน็ตแกงเรานะฮะ ตอนที่เราจะอัดคลิปเลยก็แกงนะฮะ สงสัยต้องเปลี่ยน บริษัทเน็ตแล้วล่ะ <laughs> ถ้าจะแกงขนาดเนี้ย เปลี่ยนบริษัทเน็ตดีกว่า แป๊บนึงนะ อุ้ย ได้หรือยัง ได้หรือยัง แม่เปลี่ยนฟิล์มแป๊บนึงนะ โอเค เรามากันต่อนะ แป๊บนึงนะ อ่ะ หมุนไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ ถ้าหมุนแล้วจับไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ มันบั๊ก มันบั๊ก คือ โทรศัพท์ที่อัดคลิปเนี่ยมันสู้ชีวิตสุดๆหน้าจอนะ ฟิล์มอะฟิล์มหน้าจอโทรศัพท์นะ มันสู้ชีวิตสุดๆสงสัยต้องเปลี่ยนฟิล์มแล้วล่ะคือมันสู้ชีวิตแล้วตอนเนี้ย มันสู้ชีวิตสุดๆแล้ว เหมือนต้องเหมือนฟิล์มเผลอคือตอนที่ก่อนที่อ่ะ จบไลฟ์ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วล่ะบาย